จากจุดเริ่มต้นสู่มโนปณิธาน จากดำริของหลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ประเทศไทย พระภาวนาวิริยคุณ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูง และหมู่คณะ ได้มีมโนปณิธานอันแรงกล้า เพื่อการขยายงานพระพุทธศาสนา และวิชาธรรมกาย ของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญให้ไปทั่วโลก โดยเริ่มจากปีพุทธศักราช 2535 ได้ส่งคณะพระภิกษุและเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2564 สามารถขยายศูนย์สาขาไปทั่วทุกทวีปทั่วโลกมากกว่า 100 สาขา โดยเฉพาะประเทศอังกฤษ ปัจจุบันมี 4 สาขาด้วยกัน คือ วัดพระธรรมกายลอนดอน วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล และวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์ กว่าจะมาเป็นวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล ในปีพุทธศักราช 2553 เริ่มต้นจากการเช่าบ้านพักอาศัยมาประยุกต์เป็นวัดชั่วคราว โดยใช้ชื่อว่าวัดพุทธนิวคาสเซิล ตั้งอยู่ที่เลขที่ 152A มอร์ไซด์นอร์ท เฟนแฮม เมืองนิวคาสเซิลอัพอนไทน์ มีพระครูศรีธีรวิเทศ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ถึงปีพุทธศักราช 2555 จนกระทั่งเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2555 ครบกำหนดเปลี่ยนวาระ คณะกรรมการภาคพื้นยุโรปจึงมีมติเห็นชอบ แต่งตั้งให้พระครูศรีธีรวิเทศ ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปารีส ประเทศฝรั่งเศส และแต่งตั้งให้พระสมุพิชิตทิตชโย มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพุทธนิวคาสเซิลแทน ต่อมาในวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2556 พระสมุห์พิชิตทิตชโย เข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสณวัดพุทธนิวคาสเซิล และได้ทำการรวบรวมสาธุชนชาวไทย และชาวท้องถิ่นเป็นระยะเวลากว่า 2 เดือน เห็นสมควรที่จะทำการขยับขยาย และหาสถานที่เพื่อปักหลักสร้างวัดให้เป็นศาสนสถานถาวรสืบต่อไป จึงได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการภาคพื้นยุโรป เพื่อพิจารณาขออนุมัติซื้ออาคารเซนต์แอนดรูว์ชเชิร์ช คณะกรรมการมีมติเห็นสมควร จึงดำเนินการนำเรื่องเสนอต่อหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายณช่วงเวลานั้น และได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการจัดซื้อ มีการลงนามสัญญาแลกเปลี่ยนซื้อขายในวันพฤหัสบดีที่ 12 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2556 โดยมีพระวิเทศภาวนาธรรม ประธานองค์กร Dhammakaya North United Kingdom เป็นผู้ลงนามในนามตัวแทนของฝ่ายผู้ซื้อ และมี Councillor M.S. Gibson นายกเทศมนตรีแห่งเมือง South Tyneside เป็นผู้ลงนามในนามตัวแทนของฝ่ายผู้ขาย พร้อมกันนี้ท่านนายกเทศมนตรีได้ดำเนินการเปลี่ยนชื่ออาคารจากเดิม St. Andrew's Church มาเป็น Dhammakaya Meditation Center of Newcastle และทำการเปลี่ยนชื่อจากเดิมวัดพุทธนิวคาสเซิลมาเป็นวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ Church Street Hebburn เมืองไทน์แอนด์เวียร์ อาคาร St. Andrew's Church เป็นสถาปัตยกรรมรูปทรงกอธิกในยุควิกตอเรีย Church of Scotland มีความเป็นเอกลักษณ์ ตัวอาคารโบสถ์สูงเด่น 58 เมตร สวยงามสง่า เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเฮปเบิร์น มีอายุมากกว่า 149 ปี ก่อตั้งเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1872 โดยมิสเตอร์แอนดรูว์ เลสลีย์ ตระกูลเจ้าของธุรกิจต่อเรือที่ย้ายถิ่นฐานเพื่อมาลงทุนจากเมืองอเบอร์ดีน ประเทศสกอตแลนด์ ตัวอาคารประกอบด้วยอาคารสองหลัง คือ โบสถ์และอาคารสำนักงาน ซึ่งเป็นอาคารอนุรักษ์ ใช้สำหรับงานทางด้านคริสตศาสนาเป็นเวลานานนับร้อยปี จนกระทั่งประมาณปีคริสตศักราช 1993 ได้ยกเลิกกิจการไป ต่อมาอาคารดังกล่าวได้ตกทอดกลายเป็นสินทรัพย์อยู่ภายใต้ความดูแลของ South Tyneside Council และทำการซื้อขายให้กับองค์กร Dhammakaya North United Kingdom ปัจจุบันเป็นวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลในที่สุด นับเป็นนิมิตหมาย สัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและวิชชาธรรมกาย ให้สถิตสถาพร ณ เมืองนิวคาสเซิล ประเทศอังกฤษ เพื่อน้อมนำธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแผ่ขยายและสร้างสันติสุขภายใน ให้เกิดความสว่างไสวในดินแดนแห่งนี้สืบไป